การมองว่าปัญหาครั้งนี้จะไม่เกิดขึ้น ถ้าเราทั้งสองฝ่ายคุยกันว่าเราสบายใจแบบไหน แต่บล็อกเกอร์ท่านนี้เลือกที่จะโพสต์ลง พยายามทำให้มีประเด็น
แล้วเราก็ใจดีกับเขามาตลอดเพราะว่าเราอะอยากสนับสนุนเขา แต่ว่ามารอบนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันแอบเกินขอบเขตไปหน่อยแอมมารู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฟร์อยากให้เขาอะให้เกียรติคนอื่นให้มากๆแล้วก็นึกถึงคนอื่น เพราะว่าทุกคนมีต้นทุนค่ะ
ไม่ได้ทะเลาะกันอย่างนี้ทุกคนเข้าใจผิดคือจี้อยากเป็นนักร้อง ก็ไม่ได้หมายความว่าจี้ก็จะทิ้งเพื่อนหรือการ์ดจะทิ้งจี้
ดราม่าเรื่องเก่าเพิ่งจะเริ่มซาก็มีประเด็นใหม่มาให้ได้ขุดกันต่อเลยค่ะสำหรับซ้อก้าดเจ้าของแบรนด์ดัง LovePotion หลังจากที่มีประเด็นดราม่ากับทางแอมมี่บล็อกเกอร์และอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ว่าด้วยเรื่องของการแฉแบรนด์ L ที่ไม่มี budget แต่ว่า brief หนักมาก เมื่อเจ้าของแบรนด์อย่างซ้อก้าดรู้ตัวก็รีบเข้าไปขอโทษแอมมี่แต่ไปไปมาๆค่ะซ้อก้าดกลับอัดคลิปบอกว่าข้อมูลที่อีกฝ่ายโพสต์แฉเนี่ยไม่ตรงกันกับสิ่งที่ตัวเองรู้มา และจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่คุยกันได้แต่อีกฝ่ายเลือกที่จะโพสต์ พยายามทำให้มันมีประเด็น จนฝั่งแอมมี่ต้องออกมาร่ายยาวแฉกลับแบบรัวๆ สุดท้ายก็จบที่ซ้อก้าดออกมาโพสต์ขอโทษ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถือว่าจบไปแล้วค่ะ แต่ว่าล่าสุดนะคะมีการรื้อฟื้นความหลังค่ะกับแบรนด์ LovePotion ที่หลายคนเนี่ยบอกว่าแบรนด์นี้เนี่ยซ้อก้าดไม่ได้ทำเองคนเดียวนะเคยทำกับเพื่อนสนิทนี่นา แต่เหมือนจะมีปัญหากันหรือเปล่าก็เลยเหลือแค่คนเดียว ต้องบอกก่อนนะคะว่าประเด็นดราม่าเรื่องใหม่นี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าไม่มีประเด็นดราม่ากับแอมมี่ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เรื่องนี้ถูกพูดถึงคนก็เลยไปหาขุดหาทำย้อนเรื่องราวในอดีตมาให้เป็นประเด็นเกิดขึ้นอีกครั้งนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะเริ่มจากที่แอมมี่กิติยาบล็อกเกอร์และอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังค่ะออกมาโพสต์แฉแบรนด์ที่ไม่มี budget แต่ว่ามี brief ให้ฉ่ำให้ถ่ายเก็บผลให้ feedback จะนำรูปไปใช้อีก แอมมี่บอกว่าบางทีก็เกินไป ก่อนหน้านี้เนี่ยลงให้ตลอดอย่าเอาความใจดีมาเอาเปรียบสิไม่แฟร์เลย แถมยังคอมเมนต์อีกนะคะว่าเป็นบล็อกเกอร์มา สิบสี่ ปีไม่เคยเจอเลยแบรนด์แบบนี้ แล้วคนตามแบรนด์เป็นหลายล้านตามมาด้วยการโพสต์อีกนะคะว่าบล็อกเกอร์คนอื่นถามว่าแบรนด์ไหนพอบอกหลังไมค์ไปคนอื่นก็โดนมาเหมือนกัน brief เน้นบอกให้ลงวันไหนแต่ไม่มี budget แล้วขอเอารูปไปใช้ด้วย โอ้โห แบรนด์ L จุดๆๆเราลงให้ฟรีตลอดแต่บางทีก็เกินไป แบรนด์อื่นส่งของให้เราลงให้เองถ้าเราชอบ แต่ไม่ใช่ brief แน่นต้อง feedback ให้ถ่ายรูป เจ็ดถึงสิบสี่ วันแล้วเอารูปไปใช้อีกคุณขาขายของหลายร้อยล้านนี่ดิฉันเป็นบล็อกเกอร์มา สิบสี่ ปีเพิ่งเคยเจอแบบนี้ ด้านซ้อก้าดค่ะเจ้าของแบรนด์ LovePotion พอรู้ว่าเป็นแบรนด์ของตัวเองก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ขอโทษแทนทีมงานแล้วก็ชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติม แต่ก็ถูกวิจารณ์เรื่องของการใช้คำพูดนะคะว่ามันดูไม่เหมาะสม เพราะว่ามีการใช้ครับกับครับผม ซึ่งมันดูไม่มีความเป็นมืออาชีพค่ะ และพอซ้อก้าดเข้ามาขอโทษทางแอมมี่ก็เข้าไปตอบกลับนะคะว่าก่อนหน้านี้ที่แบรนด์ส่งของมาให้เนี่ยพี่ก็ลงให้ทั้งวิดีโอแล้วก็รูปให้ตลอด เพราะว่าพี่เนี่ยชอบน้องการ์ดกับน้องซุง และแนะนำด้วยว่าถ้าจะให้คน test เจ็ดถึงสิบสี่ วันเก็บ feedback ก็ควรจะเปิดรับสมัครอาสาสมัครไปเลยน่าจะดีกว่า เพราะอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเขาก็มีงานอื่นที่ต้องถ่าย แล้วแอมมี่ก็ได้ขอบคุณน้องด้วยนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ ซึ่งเรื่องนี้เหมือนจะจบแล้วค่ะ แต่ก็ไม่จบค่ะคุณผู้ชม เมื่อจู่ๆนะคะซ้อก้าดออกมาอัดคลิปโต้ไปทางฝั่งบล็อกเกอร์คนดัง เปิดแชทที่ทีมงานคุยกับแอมมี่ พร้อมบอกว่าทางแบรนด์เนี่ยยังไม่ได้ส่งของให้กับคุณบล็อกเกอร์ท่านนี้เลย เนื่องจากยังอยู่ในขั้นตอนของการคุยกันเพื่อตกลงเจรจากัน และทางแบรนด์ก็มีการแจ้งเงื่อนไขก่อนทุกครั้งก่อนส่งของ หากไม่สะดวกทางเราก็ยินดีมากๆไม่เป็นไรเลยพร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าปัญหาครั้งนี้มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าเราทั้งสองฝ่ายคุยกันว่าเราสบายใจแบบไหน แต่ว่าบล็อกเกอร์ท่านนี้เนี่ยเลือกที่จะโพสต์ลง โดยที่เรายังไม่ได้ข้อสรุป และพยายามทำให้มันมีประเด็น และหลังจากนั้นนะคะทางเขาก็เลือกที่จะไม่ตอบกลับทางเราทุกๆช่องทาง ซึ่งทางเราพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาและ take action ให้ไวที่สุดค่ะ ทีนี้ทางฝั่งแอมมี่เธอก็ออกมาสวนกลับทันทีขณะที่กำลังพาทีมงานไปเที่ยวที่ประเทศจีน โดยเริ่มจากการโพสต์นะคะว่าเพิ่งบินถึงจีน เดี๋ยวขอถึงโรงแรมก่อนรอเลย และจากนั้นเธอก็ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้แบบรัวๆค่ะ งัดหลักฐานออกมาแฉให้เห็นกันแบบเต็มเต็มตาเลยค่ะ ตามด้วยโพสต์เชือดนิ่มๆนะคะว่าเด็กๆจ๋าโตไปใจดีกับคนอื่นให้มากๆ ใครใจดีด้วยก็ยิ่งต้องเกรงใจนะ Giver in real life not only on internet และหลังจากที่งัดหลักฐานมาฟาดในคอมเมนต์แบบรัวๆแล้วนะคะ แอมมี่ก็ยังมีการอัดคลิปแจงละเอียดยิบทุกๆประเด็นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ตัวเองเนี่ยรีวิวฟรีให้กับแบรนด์ LovePotion แบบฉ่ำๆ แต่กลับมีการนำรูปไปใช้แล้วก็ลบเครดิตของแอมมี่ออก รวมถึงรายละเอียดการ brief ของทีมงานที่แอมมี่บอกว่ารอบนี้เนี่ยแอบเกินขอบเขตไปหน่อย และที่น้องซ้อก้าดบอกว่าติดต่อไม่ได้เพราะว่าตัวเองเนี่ยต่อขนตาอยู่ และได้มีการตอบคอมเมนต์ของซ้อก้าดไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็มีการชี้แจงประเด็นอื่นๆอีกด้วยค่ะ ตามที่ topdara ของเราได้เคยนำเสนอไปแล้วก่อนหน้านี้ และบอกด้วยนะคะว่าไม่อยากจะให้อินฟลูคนอื่นเนี่ยต้องมาเจออะไรแบบนี้อีก แล้วก็จะไม่ขอพูดเรื่องนี้อีกแล้ว ควรจะต้องแยกย้ายกันไปทำอย่างอื่น จนท้ายที่สุดนะคะ ซ้อก้าดออกมาปิดจบดราม่าเรื่องนี้ด้วยการออกมาโพสต์ชี้แจง แล้วก็ขอโทษอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะซ้อก้าดบอกว่ากราบเรียนคุณแอมค่ะ รวมถึงพี่ๆน้องๆ บิวตี้บล็อกเกอร์ทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นการ์ดต้องกราบขอโทษเป็นอย่างสูง ถ้าทำอะไรผิดพลาดหรือส่งผลให้ทุกท่านรู้สึกไม่สบายใจในช่วงที่ผ่านมา การได้ติดตามและอ่านความคิดเห็นข้อเสนอแนะคำติชม ความหวังดีรวมถึงคำแนะนำต่างๆที่ทุกท่านได้ส่งเข้ามาอย่างละเอียดครบถ้วนแล้วค่ะ การ์ดขอน้อมรับความผิดพลาดใดๆทั้งปวงไว้แต่เพียงผู้เดียว และขอสัญญาว่าจะนำทุกคำติชมไปใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุงและพัฒนาการทำงานของเราให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ กราบขอบพระคุณและขอโทษทุกท่านจากใจอีกครั้งมาณโอกาสนี้ค่ะ ด้วยความเคารพอย่างสูงการ์ด และเรื่องระหว่างซ้อก้าดกับแอมมี่ดูเหมือนจะสิ้นสุดดราม่าเอาไว้แค่นั้นแหละค่ะคุณผู้ชม แต่สำหรับซ้อก้าดเนี่ยยังต้องอยู่ในขบวนของดราม่าต่อไปค่ะ เพราะว่าในขณะที่เกิดเรื่องราวดราม่าเกี่ยวกับแบรนด์ LovePotion นะคะ คนก็เลยไปตามสืบที่มาที่ไปของแบรนด์ ที่ซ้อก้าดก็พูดมาตลอดว่าทำคนเดียวทำกับแฟนนะคะ แต่ว่าชาวเน็ตหลายคนเขาก็คุ้นๆค่ะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแบรนด์ LovePotion ซ้อก้าดทำร่วมกับเพื่อนสนิทที่ชื่อว่าเชอรี่ แถมยังนึกไปถึงเพื่อนสนิทอีกคนนะคะ ที่ดังมาด้วยกันอย่างจีจี้ชายไทย ที่ตอนนี้ดูเหมือนทั้งคู่เนี่ยจะไม่ค่อยได้สนิทกันแล้ว เลยเกิดเป็นความสงสัยค่ะว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นหรือไม่ ถ้าใครไม่ได้ติดตามแบรนด์ LovePotion มาตั้งแต่ต้นก็คงจะเข้าใจนะคะว่าเป็นของการ์ดณัชยานันท์หรือที่หลายคนเรียกกันว่าซ้อก้าดที่ก่อตั้งร่วมกับแฟนหนุ่มอย่างซุงสตาวิน โดย LovePotion นะคะก่อตั้งขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จาก passion ของการ์ดที่ต้องการหาผลิตภัณฑ์สกินแคร์เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของตัวเองค่ะ จนสุดท้ายก็เลือกที่จะผลิตแล้วก็สร้างแบรนด์นี้ขึ้นมาเอง ภายใต้คอนเซปต์ต้องจริงใจกับลูกค้า ขายสินค้าดีมีคุณภาพในราคาที่มันจับต้องได้นั่นเองค่ะ โดยใน X หรือว่า Twitter นะคะ เขาก็มีการขุดกันฉ่ำค่ะ จนไปเจอข้อมูลว่าแบรนด์ LovePotion เนี่ยจริงๆแล้วมี ซี อี โอ สองคนก็คือ ซี อี โอ การ์ดและ ซี อี โอ เชอรี่ค่ะ ที่ทั้งคู่เนี่ยร่วมกันตั้งแบรนด์นี้ขึ้นมา เริ่มทำทุกอย่างมาด้วยกัน แต่ว่าไปๆมาๆนะคะ เชอรี่เนี่ยกลับแยกตัวออกไปจาก LovePotion แล้วก็ไปทำแบรนด์ขึ้นมาใหม่เอง ซึ่งก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะคะว่าเหตุผลที่เชอรี่ออกไปเนี่ยมันเพราะอะไรกันแน่ค่ะ ส่วนอีกคนที่สนิทกับซ้อก้าดทำงานด้วยกันและมักจะทำคลิปน่ารักน่ารักตลกตลกให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆอย่างจีจี้ชายไทยนะคะ คนก็ไปขุดอีกค่ะว่าทำไมพักหลังๆเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้ค่อยสนิทกันแล้ว หรือว่ามีปัญหาอะไรกันด้วยอีกคนหรือเปล่า แต่ว่าล่าสุดนะคะทางจีจี้ออกมาไลฟ์เคลียร์ดราม่าเรื่องราวนี้แล้วค่ะ โดยจีจี้ได้พูดถึงเรื่องที่ทุกคนคิดว่าจี้โดนซ้อก้าดไล่ออกนะคะว่าไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ จี้บอกว่าจี้ออกมาเพราะว่าจี้เนี่ยอยากเป็นไอดอลอยากเป็นนักร้องอยากเป็นศิลปิน ทุกคนก็อยากเดินตามฝันของตัวเอง แล้วก็อยากทำมันให้สำเร็จนึกออกไหม จี้ก็เลยบอกการ์ดตรงๆว่ากูอยากไปเป็นศิลปินอยากไปเป็นนักร้องอะไรอย่างนี้ ซึ่งอย่างที่เคยเกิดดราม่าครั้งก่อน จี้ก็พูดตรงๆว่าจี้อยากเป็นนักร้อง ก็ไม่ได้หมายความว่าจี้จะทิ้งเพื่อนหรือว่าการ์ดจะทิ้งจี้ มีการคุยกันตลอดค่ะ
จี้อะออกมาพูดตั้งนานแล้วว่าจี้มีสาเหตุที่อยากออกมาเพราะว่าจี้อยากเป็นไอดอลอยากเป็นนักร้องเอ้ย เราเป็นไอดอลอยากเป็นนักร้อง อยากเป็นศิลปินก็ ก็ทุกคนก็เลือกที่จะเดินตามความฝันของตัวเองอะทุกคนแบบใครๆก็อยากแบบ เดินตามความฝันของตัวเอง แล้วก็อยากทำมันให้สำเร็จนึกออกไหมจี้ก็เลยแบบว่า <coughs> จี้ก็เลยแบบว่าแบบก็บอกการ์ดตรงๆว่าแบบว่าเออมึงกูอยากแบบไปเป็นศิลปิน อยากไปเป็นแบบนักร้องนะอะไรเงี้ยแบบ ซึ่งคนก็เลยแบบอย่างที่เคยเกิดดราม่าครั้งก่อนจี้ก็พูดแบบนี้ตรงๆว่าแบบว่า เออ คือจี้อยากเป็นนักร้อง เออแบบก็ไม่ได้หมายความว่าจี้ก็จะทิ้งเพื่อนหรือการ์ดจะทิ้งจี้อะไรเงี้ย อืม ก็เลย ก็มีการคุยกันตลอด
ส่วนเรื่องงานศพแม่ของจีจี้นะคะ จีจี้ก็บอกว่าน่าจะมีคนสงสัยกันเยอะ จริงๆตอนแรกกัสจะมาตั้งแต่วันที่สวดคืนสุดท้ายแล้ว แต่ว่าคืนนั้นกัสติดประชุมน่าจะตีหนึ่งตีสองเลย ก็เลยคุยกันกัสบอกว่ามาไม่ได้แล้ว เลิกประชุมเสร็จก็ตีสองแล้ว ตอนแรกจะมาตอนหกโมงทุ่มหนึ่ง เหมือนการประชุมครั้งนั้นหลังบ้านกัสมีปัญหาก็เลยต้องเคลียร์ยาวมากๆ ก็เลยไม่ได้มาค่ะ ทีนี้วันเผากัสก็เหมือนส่งพวงหรีดมาให้ ก็คุยกันหลังบ้านว่าเออเป็นกำลังใจให้ประมาณนี้ ขอโทษที่ไม่ได้ไปซึ่งจี้ก็ไม่ได้ออกมาพูดให้แน่ชัดด้วยว่ามีใครไปบ้างหรืออะไร จริงๆจี้ก็พูดว่าการ์ดไม่ได้มาแต่ไม่ได้พูดว่าไม่ได้มาเพราะอะไร
เรื่องงานศพเนี่ยที่ว่าคนน่าจะสงสัยกันเยอะ อืม ก็ <coughs> เรื่องงานศพตอนแรกอ่ะ อ่าการจะมาตั้งแต่วันที่วันที่ สวดคืนสุดท้ายแล้ว แล้วทีเนี้ยเหมือนแบบว่า เหมือนแบบว่า ตอนนั้นอะ คืนสุดท้ายแล้วเหมือนว่าการติดประชุม น่าจะติดประชุมถึงตีหนึ่งตีสองเลยมั้ง แล้วแบบว่า ก็เลยเหมือนมีการคุยกันอะเราก็คุยกันเท็กซ์คุยกันว่าแบบว่า เออ แบบไปไม่ได้แล้วคืนนี้เพราะว่าแบบเลิกประชุมเสร็จก็ตีสองแล้ว ตอนแรกจะมาตั้งแต่หกโมงทุ่มหนึ่งแล้วทีเนี้ย เหมือนการประชุมครั้งนั้นอะ หลังบ้านการ์ดอะมีปัญหาก็เลยต้องเคลียร์แบบยาวมากๆก็เลยไม่ได้มา แล้วทีเนี้ยวันเผาการ์ดก็เหมือนส่งพวงหรีดมาให้ แล้วก็ อ่าก็คุยกันหลังบ้านว่าแบบว่าเออเป็นกำลังใจให้อะไรประมาณนี้ แบบว่าแบบขอขอโทษที่ไม่ได้ไป เออ แล้วซึ่ง ก็ไม่ได้มีการ์ดมา ซึ่งแบบจี้ก็ไม่ได้ออกมาพูดให้แน่ชัดด้วยว่าเออแบบมีใครไปบ้างหรือว่าอะไร แต่ว่าจี้ก็พูดนะว่าแบบการ์ดไม่ได้มา แต่จี้ก็แค่ไม่ได้พูดให้แน่ชัดว่า คือไม่ได้มาเพราะอะไรอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ก็คุยกันปกติถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกโซเชียลด้วยกัน แต่เราก็ยังให้กำลังใจกันอยู่ห่างๆ อย่างประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นจีจี้ได้มีการโทรไปถามว่าเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกเป็นยังไง โอเคไหม ไหวเปล่า โทรไปกัสก็ร้องไห้ค่ะ จีจี้ก็บอกว่าสงสารเพื่อน ครั้งนี้เหมือนนางโดนหนักจริง แล้วก็รู้สึกผิด ก็ไม่ได้อยากให้เรื่องทั้งหมดเป็นแบบนี้
ตอนนี้ก็คุยกันปกติคุยกันให้กำลังใจกันเหมือนเดิม ก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้มีการแบบ ออกแบบโซเชียลด้วยกัน แต่ว่าเราก็ยังให้กำลังใจกันอยู่ห่างๆก็อย่างเรื่องเนี้ยจี้ก็ให้กำลังใจการ์ดแบบตอนที่เกิดเรื่องเนี้ยก็โทรไปเนาะเพราะว่าเป็นห่วงเพื่อนแบบตอนก็ไม่ได้คุยกันนานเหมือนกันแบบ การ์ดก็ทำงานจี้ก็เหมือนแบบ ใช้ชีวิตทำงานนู่นนี่นั่นแต่ก็ เอ่อมีการแบบ วันนี้ก็เลยโทรไป โทรไปแล้วก็บอกว่าเออเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยแบบตอนนี้ความรู้สึกเป็นไงแบบ เป็นยังไงแบบโอเคไหมไหวเปล่าอะไรเงี้ยแบบเออก็โทรไปก็ร้อง <laughs> ก็สงสารเพื่อนแบบว่า ก็ครั้งนี้นางก็เหมือนแบบโดนหนักจริงแล้วก็รู้สึกผิดอะไรเงี้ยแบบ สงสารสงสารเพื่อนแล้วก็ไม่อยากให้ก็การก็ไม่อยากให้เรื่องทั้งหมดมัน เป็นแบบนี้อืม
นอกจากนี้นะคะ ล่าสุด TikTok ของจีจี้ชายไทยก็มีการลงสตอรี่เป็นภาพที่ได้วิดีโอคอลคุยกับซ้อก้าด ที่ซ้อก้าดเนี่ยชูสองนิ้วสู้ๆค่ะ โดยจีจี้เนี่ยพิมพ์ข้อความด้วยว่าสู้ๆนางตัวดี เรียกว่าบางอย่างก็ยังดูมีเงื่อนงำอยู่นะคะสำหรับเรื่องนี้เอาไว้ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมทาง topdara จะมาอัปเดตให้ได้ติดตามกันแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara และเพจ Facebook Top Dara กันด้วยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะแต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย